จะมาซื้ออะไร ซื้ออะไรหรือเปล่า นี่ โอ้น่ารัก โอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ นี่น่ารักอ่ะพวงกุญแจ
นะ
น่ารัก
นี่เหมือนตัว
นะ ตัว
ดูก่อนดิ
เขามีเปล่าเขาไม่รู้เขาโชว์อยู่ โอ้ยน่ารักอ่ะ นี่พวงกุญแจพวงกุญแจ อุ้ย หมดเลยอุ้ยบูบู บ้านบูอุ้ยนี่บ้านบู อ้ายน่ารัก เออนี่ตัวว่าบ้านลาบูบู บ้านแบบนี้เหรอใช่ เฮ้ยน่ารักอ่ะ นี่น่ารักจังเลยนี่ที่น้องตัวนี้ก็น่ารัก เอ้ย น่ารักปะ มีมูเนาะ นี่น่ารัก
A green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
เออมีสองชั้นสองชั้น เฮ้ย อ๋อฮะตัวนี้ ตัวนี้น่ารักมากเลย เทมปุระลาบู
แต่พวกเธอคือตัวพวกนั้นแล้ว
เอ้ยเอาน่ารักมาก
Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, He picked it up and put it in his pocket.
เอาทักเต้เร็วๆ อันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ <laughs> โอ้ น่ารักมาก
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it.
ชั้น 2ก็จะ
A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
เป็นโซนคาเฟ่ ด้วยนะคะ น่ารักมากๆ
ลาบูบูกับวันพีซ